คุณเชื่อเรื่องมหัศจรรย์ในชีวิตไหม ผมไม่เคยลืมคืนนั้น
เฮ้ยเต๋า จบมสามแล้วอะตอนไหนอะ
คงมสี่อะแหละ
แม่มา
เราว่าเราจะไม่เรียนต่อแล้ววะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ เราจะออกไปหาประสบการณ์
เรียนไปหาประสบการณ์ก็ได้
เราคงไม่มีปัญญา
น้อง ใครก็มีปัญญาได้
พี่ลอยบนฟ้าเห็นทางออกได้ชัด พี่ปัญญาพิวัตรหลักสูตรเด่นเด่น เรียนไปทำงานไปแถมยังได้สตางค์เก่งแก้ปัญหาได้รอบด้านสร้างประสบการณ์ จบไปมีงานรอ
ลงทะเลกันเถอะ
ถ้าพระจันทร์ยังยิ้มได้ ทำไมเราจะหาทางออกให้ชีวิตไม่ได้ ปัญญาภิวัฒน์